พิธีลงนามทำข้อตกลงร่วมมือทางวิชาการระหว่างวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ กับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอลาบามา รัฐเบอร์มิงแฮม สหรัฐอเมริกา มุ่งพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่คณาจารย์ ร่วมกันพัฒนางานวิจัย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมชั้น สอง อาคารคณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้มีลงนามทำข้อตกลงร่วมมือทางวิชาการผ่านระบบซูม ระหว่างรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทัศนาบุญทอง คณบดีวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และรองคณบดีรวมถึงผู้ช่วยรองคณบดีฝ่ายต่างๆ กับดอกเตอร์ชาติมาติน รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษานานาชาติและคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยอลาบามาเบอร์มิงแฮม สหรัฐอเมริกา ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่คณาจารย์ ร่วมกันพัฒนางานวิจัย แลกเปลี่ยนอาจารย์และนักศึกษา รวมถึงการเชิญอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ของการพยาบาลและการดูแลสุขภาพ จากต่างประเทศมาสอนนักศึกษาพยาบาล ของวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ค่ะวัตถุประสงค์ในการ sign เอ็ม โอ ยู ในวันนี้นะคะก็คือการพัฒนาค่ะนะคะก็คือการช่วยพัฒนาระหว่างสถาบันนะคะซึ่ง วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยก็มี ทุน ทุนการศึกษาทุนศึกษาต่อระดับปริญญาเอกที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะซึ่งเป็นทุนเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในโอกาส ฉลองหกสิบปีมหามงคลฉลองหกสิบปี ของพระองค์ท่านน่ะนะคะเพราะฉะนั้น รัฐบาลเนี่ยได้ จัดให้ทุนการศึกษาสำหรับคณาจารย์สาขาพยาบาลศาสตร์เนี่ยนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลาสิบปีปีละปีปีละสิบทุนเป็นเวลาห้าปีค่ะนะคะ วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีเนี่ยนะคะก็ทำหน้าที่ในการที่จะต้องพัฒนาอาจารย์เพื่อให้กลับมาสอน วิชาพยาบาลเพื่อที่จะจัดการศึกษาจัดการเรียนการสอนในสาขาพยาบาลศาสตร์ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยนะคะก็มีความจำเป็นมากที่ว่าอาจารย์จะต้องมีวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะให้อาจารย์เนี่ยมีคุณภาพที่จะทำจัดการเรียนการสอนเพื่อผลิตพยาบาลที่มีคุณภาพออกไปเพื่อให้บริการในการดูแลสุขภาพประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นการที่ อาจารย์ของเราจะไปศึกษาต่อในต่างประเทศได้เนี่ยคือเขาก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องของภาษาต้องเตรียมตัวในเรื่องของการที่จะไปศึกษาต่อ ดังนั้นการที่เราจะต้อง มีสถาบันการศึกษาที่ร่วมมือกันในการพัฒนานั่นก็คือ ในการที่เขา พิจารณาที่จะรับอาจารย์ของเราไปศึกษาเหมือนกับขณะนี้เนี่ยมีอาจารย์ของเราศึกษาอยู่ที่นั่นในหลายท่านด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ยังมี ในการที่จะทำ MOU ร่วมกันเนี่ยก็เป็นแนวทางหนึ่งในการที่ ช่วยกันพัฒนาไม่ว่าจะเป็นทำการวิจัยร่วมกันทำการ แลกเปลี่ยนอาจารย์ แลกเปลี่ยนนักศึกษานะคะแล้วก็ เชิญสามารถที่จะเชิญอาจารย์มาสอนให้กับเรา หรือว่าส่งอาจารย์ของเราไปทำการศึกษาระดับหลังปริญญาเอกอย่างนี้ค่ะก็เป็นวิธีการที่เรียกว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพของการจัดการศึกษาในสถาบันการศึกษานะคะแล้วก็สำหรับมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยก็เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นดีนะคะที่เราก็ส่งอาจารย์เราไปศึกษาค่ะ ผู้ที่ได้รับทุนจะต้องจบจบการศึกษาระดับปริญญาโทแล้วนะคะแล้วก็มีคุณสมบัติที่ว่าอายุยังไม่เกิน สี่สิบ ปี ได้รับการคัดเลือกนั่นก็คือเอ่อต้อง มีความรู้ในเรื่องภาษาอังกฤษถึงระดับ เกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยในต่างประเทศกำหนด แล้วก็ต้องสมัครไป ต้องมีการสัมภาษณ์ต้องมีการทำนำเสนอโครงการวิจัยที่ตัวเองจะศึกษาในระดับปริญญาเอกแล้วก็จะวิจัยในเรื่องอะไรซึ่งการวิจัยเนี่ยก็ต้อง เป็นประโยชน์ต่อการที่จะมาพัฒนา คุณภาพของการศึกษาที่นี่คุณภาพของการบริการอย่างเช่นการการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเจ็บป่วยการดูแลต่างๆเหล่านี้ค่ะก็เป็นเป็นเป็น เรื่องที่คนที่จะไปเรียนเนี่ย ต้องเสนอไปก่อนแล้วเขาก็จะพิจารณาว่าโอเคในเรื่องนั้นเนี่ยเขามีอาจารย์ในสาขาที่เชี่ยวชาญอยู่ในในตรงกันไหมถ้ามีสาขาที่เชี่ยวชาญตรงกันเนี่ยก็สามารถที่จะรับนักเรียนของเราเนี่ยไปนะคะซึ่ง มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมี ความเชี่ยวชาญของอาจารย์เนี่ยหลากหลายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่ อาอาจารย์ของเราจะสมัครไปเนี่ยก็ต้องสมัครไปในมหาวิทยาลัยที่มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นๆ ที่ University of Alabama at Birmingham คณะพยาบาลศาสตร์ของที่นั่นเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่เก่าแก่แล้วก็มีสาขาที่อาจารย์เขามีความเชี่ยวชาญหลากหลายซึ่งทำให้โอเคเราก็คิดว่าเป็นประโยชน์ในการที่เราจะ ทำความร่วมมือเขาเรียกว่าตกลงความร่วมมือกันทางวิชาการนะคะซึ่งหมายถึงว่าในเรื่องของ การวิจัยร่วมกันในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนักเรียน แลกเปลี่ยนอาจารย์ ทำไอ้อะไรอ่ะเชิญอาจารย์มาสอน หรือว่าโอเคอาจารย์ของเราไปศึกษาดูงาน หรือว่าไปเทรนนิ่งอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็เป็นประโยชน์แก่การพัฒนาของเราเองที่จะทำให้ วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์เนี่ยมีคณาจารย์ที่มี คุณสมบัติ มีวุฒิ มีการศึกษา มีประสบการณ์ที่ที่ดี ที่เข้มแข็งที่จะช่วยในการที่จะสอน จัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพอะค่ะ ในการเซ็นสัญญาครั้งนี้เนี่ยคือหมายถึงว่าก็ทั้งสองฝ่ายค่ะนะคะ ทางฝ่ายเราเราก็มีรองคณบดีฝ่าย เอ่ออะไรอะวิจัยและ นวัตกรรม และก็วิเทศสัมพันธ์ เรามีผู้ช่วยคณบดี เพราะฉะนั้นในทีมทีมบริหารทุกคนนะคะ มันมีความเกี่ยวข้อง เพราะพี่มีรองคณบดีฝ่ายการศึกษา มีรองคณบดีฝ่ายวิจัย นวัตกรรม แล้วก็วิเทศสัมพันธ์ แล้วก็มีผู้ช่วยคณบดีในทุกฝ่ายเหล่านี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ทุกทุกคนก็ช่วยกันเพื่อที่ว่าโอเคมาดูว่าไอ เราจะร่วมมือกันในเรื่องอะไรได้บ้าง ที่จะทำให้เกิดประโยชน์แก่การพัฒนาของเราเองนะคะ ในคณะนี้เนี่ยยังต้องการอาจารย์เนี่ยอีกมากนะคะ เพราะว่าเป็นโรงเรียนใหม่ ยังต้องการอาจารย์เนี่ยเพิ่ม เพราะฉะนั้นน้องๆพยาบาลที่ จบปริญญาโทแล้วนะคะ แล้วก็กำลังคล้ายๆมีประสบการณ์การสอนอยู่ที่ไหน หรือว่าโอเคคือหรือสนใจในเรื่องของภารกิจงานสอนเนี่ยในมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถมาสมัครได้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจารย์ที่มาอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะ คนที่ยังอยู่ในวัยที่ คนที่จะไปเรียนต่อระดับปริญญาเอกได้อายุต้องไม่เกินสี่สิบนะคะ อายุต้องไม่เกินสี่สิบ เพราะนั่นคือหมายถึงว่า เรามีโอกาสเนี่ยก็มาสมัครทำงานที่นี่ได้มีโอกาสที่จะ พัฒนาตัวเอง แล้วก็ไปได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะ แล้วกลับมาเพื่อที่จะพัฒนา ในการการศึกษาสาขาพยาบาลศาสตร์ เพื่อที่จะผลิตพยาบาลที่มีคุณภาพออกไปรับใช้ประชาชนนะคะ ในด้านสุขภาพก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นก็ อย่างที่เรียนค่ะว่าใครที่ สนใจอยากจะเป็นอาจารย์ก็มาสมัครนะคะ